เมื่อวันที่ สิบสาม มีนาคมที่ผ่านมา บริษัท Color Factory จำกัด ได้จัดงาน Talk About Elephants เนื่องในวันช้างไทยขึ้นอย่างยิ่งใหญ่ ณ ลานแฟชั่นฮอลล์ ศูนย์การค้าสยามพารากอน สำหรับงาน Talk About Elephants เป็นงานแสดงประติมากรรมการวาดลวดลายที่สร้างสรรค์ สวยงามและเปี่ยมด้วยจินตนาการ ซึ่งช้างเหล่านี้ล้วนเป็นสินค้าภายใต้แบรนด์ Elephant Parade ที่มีแนวคิดผสมผสานระหว่างศิลปะ ธุรกิจและการอนุรักษ์ ให้เป็นแรงผลักดันมูลค่าของสินค้า ทั้งนี้คุณมิเกลลาซาน กรรมการผู้จัดการบริษัท Color Factory จำกัด ในฐานะตัวแทนจำหน่ายสินค้าแบรนด์ Elephant Parade กล่าวถึงการมีส่วนร่วมเป็นพันธมิตรกับ The Asian Elephant Foundation เพื่อกระตุ้นให้ผู้คนในวงกว้าง รู้ถึงประเด็นปัญหา ร่วมสนับสนุนโครงการ รวมถึงอนุรักษ์ และพัฒนาความเป็นอยู่ของช้างเอเชียให้ดียิ่งขึ้น นอกจากนี้ในวันช้างโลกวันที่ สิบสอง สิงหาคม ทาง Color Factory จำกัด จะมีการจัดงานอีกครั้งที่จังหวัดเชียงใหม่ ซึ่งจะมีการจัดกิจกรรมและนิทรรศการในสถานที่สำคัญรอบเมือง
วันช้างไทยปกติแล้วที่เชียงใหม่แล้วก็จะจัด งานเลี้ยงช้าง แล้วมันไกลจากกรุงเทพมาก ครั้งนี้ก็เลยอยากจะพางานนั้นมาที่กรุงเทพจะได้มาสนทนาเรื่องช้าง งานจะมีลักษณะยังไง จริงๆแล้วอยากจะอุบไว้นิดนึงแต่ งานจะตื่นตาตื่นใจมากจะเป็นข้อมูลเกี่ยวกับช้างล้วนๆควานช้าเกี่ยวกับควานช้าง เกี่ยวกับ วิถีชีวิตช้าง เกี่ยวกับ ข้อมูลมากมายเกี่ยวกับช้าง เป็นงานวิจัยช้างด้วย ในเวลาเดียวกันเป็นวันช้างโลกเนี่ยเป็นวันเกิด สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ
และไฮไลท์ของงานในวันนี้ คือการร่วมเขียนลวดลายบนรูปปั้นช้าง เพื่อร่วมปลูกจิตสำนึก อนุรักษ์ช้างไทยของคุณเชอรี่ เข็มอัปสรสิริสุขะ และนอกจากนี้ วงศิลป์เจริญบราเธอร์ส ยังได้มาร่วมสร้างความสุขและเพลิดเพลินไปกับเสียงเพลง สำหรับใครที่พลาดงาน Talk About Elephants ในครั้งนี้ สามารถไปร่วมงานวันช้างโลกได้อีกครั้ง ในวันที่ สิบสอง สิงหาคมที่จังหวัดเชียงใหม่ค่ะ